ครับมาได้ครับเด้อมื้อนี้ได้เนื้อมาครับ สีบ่ค่อยสดปานใดครับ แต่ว่าพอได้อยู่ครับ แซ่บๆกันนะครับ นี่ครับ ครับเนื้อ ตับครับ นี่ครับตับ นี่สิจัดกันนะครับ
บอกเลยตี้ผู้ใดเฮ็ดฝีมือผู้ใดก็ว่าไปตี้
อืม นี่ครับ อันนี้ฝีมือหัวหน้าได้ครับนะครับนี่คู่ที่ครับคู่ที่ จัดครับมื้อนี้จวดจวดครับมื้อนี้ นำกัน เนื้อสดๆ ผัก กับกับมีประมาณนี้ครับ กำลังพอดีได้มาใหม่ๆครับนี่ครับ ฟังกันนะครับ มาแซ่บๆกันนะครับ นี่ครับผักกับก็มีซ้ำนี้ครับ ผักกับ นี่ผัก ติ้วครับผักติ้ว นี่เขาเอิ้นผักอิหยัง
สะเดา
สะเดาใต้หรือใบมะกอกบ่ครับ
ใบมะกอก
บ่แน่ใจ
บ่จัก
กับนี่อิหยังนี่ ผักอิหยัง
บ่จักคือกันครับ
โอ้จักผักหยังครับกินได้เบิด
อันนั้นต้นนั้นน่ะ
นี่ครับ
ผู้งอกต้น
มาได้ครับเด้อ
อ่ายอดทานตะวันใบอ่อน
เออยอด
ใบอ่อนทานตะวัน
ทานตะวัน ใบอ่อนทานตะวันว่าซั่นเด้อครับ
กินบ่เป็นดอกกันหมู่นี่
โอ้ย แซ่บๆครับแซ่บ
ไปประกอบ
ๆครับ ผู้ที่เรากำลัง หมักเลือดครับ หาเพียเพียไป นี่อยู่จักหน่อยครับ รอยเลือดเลยครับ เพียไปขัวกันจักหน่อย เนาะแซ่บๆกันได้ครับเด้อมามามา แบบบ้านๆครับ
เล่นเกมไม่เป็น
มาครับมา
ให้ผมจะรถอะ
เล่นเกมไม่เป็นหรอก
เต็มที่
โมบายเล่นเป็นเหรอ
นี่กำลัง คนครับกำลังคน นี่ฝีมือหัวหน้าครับหัวหน้าที่ครับ
ไป พี่โดเหรอ
น้ำตาลน้ำตาล
เฮ้ย
กำลัง
เอาดีแล้วนี่
ใส่แป้งนัววันนี้เจ้าครับเจ้า เจ้า มาได้ครับเด้อแซ่บๆกัน
ไหนพี่โดไปไหน
แม่ที่ต้อมนี่
พี่โดไปไหน ไปโรงเรียนโมบายไม่ไป หนูไม่ไปเหรอ
นะครับเด้อแซ่บๆ นี่ซกเล็กครับซกเล็ก
อืม เอาแต่คนมากินเผ็ด
เกี่ยวอะไรนะ
นี่ เอ็นมันครับเอาออกแล้วเอ็น
ปรุงมาแล้วปรุงมาแล้ว เดี๋ยวเลยปรุงมาแล้ว
โอ้ อึบ นะครับเจ้ากระแสบครับขมอำลำดีขนาด
ข้าว เนาะ ฮะ ไปโต๊ะไปโรงเรียนลูก
เอานี่ผมสิหั่นใส่
ใช่
ลาบหัว
มาครับมา แซมกันครับ
กินผัก
แซ่บขนาดวะ
กินผักกินผัก ครับ บอกว่าอะไรคะ
แม่นบ่พอ
ก็เขาให้ไปโรงเรียนวันนี้ก็ต้องไปสิลูก
นี่ครับ เป็นไงครับรอยเลือดครับรอยเลือด มาแซมๆกันครับ
อ๋อเห็นแม่อยู่ในบ้านเลยเหรอ
เดี๋ยวไว้หน่อยนึงนะพี่สิเอาไว้คดเอาไว้เอาไว้ขั่ว
นี่ครับ มาได้ครับได้
เอาขวดนะ
แซ่บครับแซ่บ
ได้พี่
แดงเชียงครึ่งครับ
อืม
อันท้ายอะพี่ตีนั่นสุดนะ
ไหน
ซูชิอีสานครับซูชิอีสานเนี่ยครับ
เลือดขึ้นยอดปกเล็กปกอยู่ที่นี่ข้างในบ้าน
ต้องเสียบเลย
กระดาษไหมกระดาษ
พูดพูดพูดมองขวดน้ำแดงมอง
สวัสดีครับมามามาแซ่บๆกัน นี่ครับ ซาชิมิ เจียวขมครับ อือหือ สุดยอด ข้าวเหนียวครับ เพิ่ม ช่วงนี้นอนอยู่โรงเรียนครับ เลยกลับบ้าน
เอาเพลงร้องทำไม
พอดีได้ เหนือมาจากซอยลาดพร้าวแปดสิบ เขาทายอยู่ครับ มามา เบิ่งครับ
สดเลือดนะสดเลือด
สดเลือดทั้งวันครับ
อืม
สดเลย
เอาเลยคุณอาทิตย์
นี่ครับ
อือ
นี่ครับ
ของแท้เลย
โอ้ยบวงหน่อยพอตัวเนาะ
ตักตักแล้วก็เทที่เทแบบลงให้มันเห็นเลือดย้อยอ่ะเอ้ย
นี่ครับ นี่ครับ
อือ
ครับมาแซ่บเหมือนกันครับ
ยกสดยกสดยกสด
เอามัน
สดเลยครับ
ยกสดเลย
เลือดตามปุ๊บ
อื้อหือของแท้เนาะ
อื
บ่เลือดตามพี่น้อง
ม
เลือดตั้งหากมาสอนหนึ่งเนาะ เอาครับ
ดูอะไรคะ
อ่ะ ไปไม่ถูก อะไร
มามา
ทำอะไร
สุดยอดครับ จะคำ โอ้
ตอนไหน
มีแต่ตับบัดนี้ครับนะ
นัดกันตอนเที่ยงเลย เออเลยเลย รับดังบ่
นะครับ
ผู้ย่าขอความช่วยเหลือ
เลี้ยงบ่
บอกบอกวันเดือนปีเกิดซื้อ โหนัดบักโจกไม่ให้กูไปได้ทีนี่
เอาเทียมมองนี้แล้วเดี๋ยวผมไปตอนนี้ ชั่วโมง
เที่ยง
ประมาณแบตพ่อหมดเดี๋ยวชาร์จแบตก่อนเด้อ บ๊ายบาย แบตพ่อหมดเดี๋ยวชาร์จแบตก่อนพ่อโทรไป โอเค ไม่เหรอ ไม่ได้ไงลูก
มามา เหลือจริงๆแล้ว
เอาอยากคุยอะไรอ่ะพ่อชาร์จแบตแป๊บนึง ได้ยินไหม เอาหนูปิดทำไมล่ะเปิดก่อน เธอได้ไงคะ
เรื่องการเนาะ
เราคุยไงบ๊ายบาย จุ๊บ
ได้ครับนะ
เอาเพื่อ
จับ
แม่ไม่คุยกับแม่
หากินอยู่ว่ามีครับมันเนี่ย ตับกันหน่อยป่ะ
คะแนนนะ
เอา
จำเหมือนกันนะครับ มามามาจำกันครับ เจ้าเปียมผม
ตกแข้งไม่ดีวะ
ผักติ๋วครับ ติ๋ว
ผักติวหมุนติวเหรอครับ
เด็ดผักติ๋วมาแกมครับ จะสามกันนะครับ ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามมาเลยครับนะ ครูสาธิตพาแซบ
โอ้ครูสาธิตพาแทบสิซื้ออืมบ่ได้บ่โอ้บ่ได้นั่นไม่ได้คนไหลเลย ครูสาธิตพาแซ่บนี่ซื้อ
ติดตามทาง YouTube ครับครูสาธิตพาแซบ
ฝากเด้อตามน้ำทุ่มหมูปฏิ คนละคนบ่ได้กินหรอกลูกบ่ให้ว่าง